ข่าวด่วนครับทุกคนได้ชมไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับคลิปวิดีโอที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอสโจ รับเชิญบนเวทีใจเกินร้อยครั้งแรกครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเมื่อคืนนี้โอ้โหเรียกได้ว่ายูทูบเบอร์เนี่ยเต็มหน้าเวทีกันเลยทีเดียวเพื่อตามถ่ายลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดครับทุกคนเมื่อคืนนี้นะครับเรียกได้ว่ารถของน้องเนี่ยรถตู้ติดหล่มด้านหลังเวทีครับบอสบอยก็เลยได้ให้คนนะครับทีมงานเนี่ยไปเอารถมาเข็นออกไปนั่นเองครับทุกคนและลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของ เอฟ ซี นะครับระหว่างที่นั่งรอเนี่ยเราได้เห็นบรรยากาศนะครับว่าน้องได้มีการฝึกกลอนลำครับทุกคนเนาะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองครับหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ครับทุกคนที่ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับว่าน้องเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าฝึกซ้อมทุกๆเวลาจริงๆเมื่อคืนนี้นะครับโชว์บนเวทีใจเกินร้อยครับเรียกได้ว่าโอ้โหหลายเพลงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าหน้าฮ้านแล้วก็มีร้องคู่กับพ่อโจด้วยนะครับในเพลงฮักสาวคราวแม่ครับทุกคนและเมื่อวานนี้น้องก็ได้มีการนะครับเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเซอร์ไพรส์มาลัยบอสโจบนเวทีใจเกินร้อยนั่นเองครับทุกคนซึ่งบอสโจเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความครับเอาไว้ว่าลูกสาวกลัวพ่อหน้าลานะครับทุกคนเนาะก็เลยเอามาลัยเนี่ยมาคล้องให้พ่อบนเวทีใจเกินร้อยนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับและถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆเลยนะทุกคนสำหรับหมอลำสองคณะเนาะซึ่งวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับคุณบอยแล้วก็คุณแอนเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการไปขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือได้ว่าไปให้กำลังใจกันบนเวทีนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหในไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยนะครับก็เข้ามาให้กำลังใจครับทุกคนในกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนเรียกได้ว่าสลับสับเปลี่ยนกันนะครับอย่างเมื่อคืนนี้นะครับทางหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับทางแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองครับทุกคนก็ได้มีการไปซื้อบัตรนะครับทุกคนเพื่อที่จะเข้าไปชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนอกเหนือจากนั้นครับก็ได้โอ้ได้ดูโชว์สวยๆสุดพิเศษของคุณแอนอรดีด้วยนะครับเนาะ ดอกหญ้าในป่าปูนนะครับเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้ก็คือสะกดคนดูมากๆคุณแอนอรดีมาในชุดสีเขียวเลยนะเมื่อวานนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าเวทีใจเกินร้อยสวยมากๆครับทุกคนในปีนี้นะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหเมื่อวานนี้ไฟแสงสีจัดเต็มมากๆในวันแรกของการเปิดฤดูกาลนะครับบนเวทีเมื่อวานนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าบอสบอยเนาะก็ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอบคุณบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็ชอบแซวนะครับบอกว่าอยากได้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาอยู่กับใจเกินร้อยด้วยนั่นเองครับทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นโมเมนต์นะทุกคนของหมอลำเนาะที่เรียกได้ว่ามีน้ำใจต่อกันครับที่ได้แลกเปลี่ยนไปบนเวทีกันครับทุกคนเนาะก็ ปกติแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นวงแรกเลยที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปขึ้นนั่นก็คือประถมบันเทิงศิลป์นะทุกคนแต่วันนี้ก็เห็นน้องมายืนบนเวทีใจเกินร้อยก็รู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยหลายคนก็บอกว่าน้องเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นทูตสัมพันธ์นะครับให้เหล่าบรรดาเนาะผู้บริหารแต่ละคนเนี่ยได้มาเขาเรียกว่าอะไรสนิทกันมากขึ้นนะครับตั้งแต่มีน้องเนาะเข้ามาในวงการหมอลำนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าพ่อดาบสอเองเนี่ยก็ก็แบบว่าโอ้โหอยากได้สุดฤทธิ์นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะก็ถือได้ว่าทำคอนเทนต์กันไปนะครับทุกคนเนาะและเมื่อคืนนี้ครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยอยู่บนรถของแม่บีนะครับแล้วก็ได้รอทางพ่อเอกอยู่นะครับทุกคนเมื่อคืนนี้ด้วยได้ว่าฝนก็มีการตกเนาะก่อนที่น้องจะขึ้นเวทีด้วยนะครับตกออกมาแต่ว่าตกไม่แรงมากนะครับเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับบรรยากาศของใจเกินร้อยเมื่อวานนี้นะครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีเยอะมากๆเลยนะครับต้องบอกว่ารวมพลังเนาะทุกคนรวมพลัง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ไปชมกันเยอะมากๆสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับยูทูบเบอร์ก็คือเยอะมากๆเลยนะครับเราจะเห็นว่าหลายช่องต่างๆก็ได้มีการลงนะครับลงคลิปวิดีโอน้องแล้วก็ลงคลิปวิดีโอคุณแอนอรดีถือได้ว่าเราได้เห็นหลายหลากหลายมุมนะทุกคนเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ใจเกินร้อยเองก็ลงคลิปวิดีโอให้เรานะครับเต็มแบบว่าโอ้โหทุกแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้ครับทุกคนเนาะแล้วก็มีศิลปินหลายท่านนะครับที่โด่งดังเนี่ยได้มีการโพสต์ให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนเนาะส่วนกลางดึกครับซอแอนเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ครับทุกคนเนาะบอกว่าไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่างนะครับหลังจากนั้นครับทุกคนหลายคนก็โหตีความกันไปต่างๆนานาว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ซอแอนเนี่ยได้มีการโพสต์กลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับหลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับหลายคนก็ตีความกันไปต่างๆนานาเนาะทุกคนก็อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจเนาะทุกคนว่ามันเป็นการโชว์หรือว่าเปิดวงวันแรกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรได้ดั่งใจ อ่า เอฟ ซี แฟนคลับไปซะทุกอย่างหรอกนะทุกคนเนาะก็ต้องทำใจเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องมีการโชว์ต่อๆไปเขาก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเนี่ยครับทุกคนก็วันแรกนะครับก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟเนาะซึ่งหลายคนก็ได้มีการตำหนิติติงมานะครับว่าระบบไฟเนี่ยอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและบอสโจในวันต่อมาเขาก็โอ้โหได้ได้ทดสอบระบบไฟอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ นะครับจนทำให้ระบบไฟเนี่ยออกมาดีเนาะเราจะได้เห็นบรรยากาศที่บอสโจได้มีการถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าพัฒนาแก้ไขกันไปเรื่อยๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางบอสบอยแล้วก็ซอแอนด้วยกันแล้วกันนะครับเมื่อคืนก็ดูแลน้องดีมากๆดูแลน้องอุ๋งอิงดูแลบอสโจดีมากๆเลยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเนาะก็ถือได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักกับวงการหมอลำนะครับทุกคนเนาะช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่กำลังเริ่มทยอยเปิดฤดูกาลกันไม่ว่าจะเป็นหมอลำใจเกินร้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพง นกยูงทอง รัตนศิลป์ต่างๆครับทุกคนก็กำลังทยอยกันเปิดฤดูกาลเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ฉากแต่ละหมอลำแต่ละคณะเนาะก็เริ่มทยอยเปิดออกมาครับทุกคนเนาะก็เซอร์ไพรส์คนดูพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอีสานนครศิลป์เมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการเผยฉากมาสุดอลังการครับทุกคนเดี๋ยวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าฉากของแต่ละคณะเนี่ยนะครับทุกคนแตกต่างกันไปอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนก็ถือได้ว่าน้องก็ไปร้องนางฟ้าหน้าฮ้านครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหเพราะนะครับแฟนคลับใจเกินร้อยเนี่ยก็เข้ามาขอถ่ายรูปด้านหลังเวทีกันเยอะมากๆจะบอกว่าแฟนคลับใจเกินร้อยน่ารักกับน้องมากๆเลยนะครับก็เข้ามาชื่นชมด้านหลังเวทีนะเมื่อคืนนี้นะครับเราก็ได้เห็นบรรยากาศที่ระหว่างที่น้องรอรถตู้ติดลมเนี่ยทุกคนแฟนคลับใจเกินร้อยก็มาหลังเวทีครับเพื่อที่มาขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ครับทุกคนก็ได้มาชื่นชมน้องเนาะก็ถือได้ว่าแฟนคลับใจเกินร้อยก็อบอุ่นแล้วก็ให้การต้อนรับดีมากๆเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับนะบอสโจก็เปิดตัวมาด้วยเพลงฮักสาวคาวแม่นะทุกคนได้ข่าวว่ากำลังทะยานสู่หนึ่งล้านวิวแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังเนาะยังไม่เคยชม เอ็ม วี ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเป็นเพลงสุดท้ายที่บอสโจเนี่ยนะครับได้ปล่อยลงอของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในช่อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนที่มีผู้ติดตามสองล้านกว่าตอนนี้เขาก็ได้เปิดช่องใหม่แล้วนะครับเป็นช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเป็นเพลงสุดท้ายของทางช่องนั่นเองครับทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้คอมเมนต์มาหน่อยครับเมื่อคืนนี้ใครได้ไปชมแบบสดๆบ้างในเวทีหมอลำใจเกินร้อยคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนสนับสนุนอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ